Dānaṃ. Āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ hotu. Buddhapūjā mahātejavanto dhammapūjā mahāpaññavaṇṇo saṅghapūjā mahābhogavaho tilokanatthaṃ abhipūjema. Imāni mayaṃ bhante saḷākapattāni catupaccayāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni matakapattāni saḷākapattāni catupaccayāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādinañca ñātakānañca kālakatānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายสลากภัตตานี้ พร้อมทั้งจตุปัจจัย ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์และความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย หมายถึงพ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย ทั้งเจ้ากรรมนายเวร รวมทั้งผู้มีพระคุณ ที่หาอาหารและปัจจัยสี่มาให้แก่ข้าพเจ้า ให้ได้รับส่วนกุศลผลบุญ ทุกตนทุกคนเทอญ ขออนุโมทนาทานสลากภัตตาหารพร้อมกันทุกองค์ทุกคนเทอญ สาธุ
มาไหนก่อน ผู้จัดการเดี๋ยว
เอา เวลาเพิ่นอุปโลกน์ พวกเฮาพนมมือเด้อ